อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่บอกเพื่อนก่อนว่า รอบนี้ผมก็มีโอกาสจะตามไปเกาหลีจริง ผมเป็นเรื่องอีกเรื่องนึงที่ผมโดนด่ามาตลอดหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมานะคือผมจะบอกให้ว่า แต่ก่อนเนี่ยผมขอเข้าไปจริงๆนะตั้งแต่แรกๆแล้วแต่เขาไม่อนุญาตให้ไปนะครับเราพูดตรงๆเราโตแล้วเราก็ผ่านมาขนาดนี้แล้วที่คนแม่งด่าผมเช้ากลางวันเย็นทำไมไม่ไปก็คือว่าเขาไม่อนุญาตให้ไปนะครับในตอนแรกๆแต่ว่าถ้าบอกเขาเลยว่าถ้าตอนนี้ก็คือว่าถ้ามีโอกาสในข้างหน้าแล้วเขาว่างจากงานเนี่ยผมก็ตามไปได้แล้วจริงๆบอกให้เพื่อน
진짜로 이번에 찰리가 시간 되고 가미님도 시간 되면 진짜로 한국으로 따라가신대요.
ไม่ต้องทำหน้าตกใจเราคุยกันทั้งหลังเวลาเราคุยกันหลังบ้านเราคุยกันแบบนิ่งๆจริงจังอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้ติดตลกอะไรนะครับผมก็คุยแบบผู้ใหญ่ของผมนั่นแหละแค่ว่าก็รอบนี้เหมือนว่าเขากลับไปทำงานอาทิตย์แรกเนี่ยคือทำงานหนักมากเลยให้เขาบอกเพื่อนได้
그 이번에 한국 가실 때 뭐뭐 해야 되는지 한번 설명 부탁드리겠습니다.
아, 일단은 한국 가서 뭐 하는지?
네.
Secret인데?
네, 약간 바쁜 일정이 있다고 그런 식으로
네, 개인적인 업무, 그리고 제가, 뭔가 일 처리를 다 처리를 해놓고 온 게 아니고, 저도 이제 개인 사업자를 냈기 때문 에 좀 해야 될 것들이 좀 밀려 있어요.
พี่เปิ้ล
그래서 그것들을 좀 처리를 좀 하고 돌아올 예정입니다.
ก็คือครั้งนี้ที่มาค่ะ คือมันก็มีหลาย ๆ เรื่องที่ยังไม่ได้จัดการให้เสร็จนะคะ ก็คือเดี๋ยวรอบนี้กลับไปก็คือกลับไปเคลียร์ไปจัดการอันทุกอย่างธุระส่วนตัวทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน
가 서
จริงๆก็คือรอบนี้ผมก็ขอไปนั่นแหละเขาก็ไม่ให้ไปเหมือนกันเพราะว่าคือเขาติดงานจริงๆนะครับแต่ว่าก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมถ้าว่างเนี่ยมีโอกาสแวะไปแป๊บนึงก็ยังดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะไป
แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมา 찰 리가
บอกได้เดี๋ยวหาว่าผมไม่ให้ไป
시간 되면 진짜 이번에도 따라가
진 짜?
신다고 하 셨어요.
찡? 진짜?
ไม่ต้องตกใจชินจังไม่มีแล้วตอนนี้
I think you busy. Your schedule I know, but 스케줄이 조정해서 가능하다면은 제가 그 바쁜 일정을 좀 조율을 해놓을 테니 정말 저는 꼭 와주셨으면은 좋겠다고 제 친구들도 같이 저희 집에서 뭐 한국 음식이랑 시켜서 먹고 하고 싶다고.
ไม่ต้องแปลคือจริงๆอ่ะผมก็ฟังภาษาเกาหลีได้คือผมจะบอกให้ว่าจริงๆอ่ะผมพูดแบบรวบๆแล้วกันเขาก็บอกว่าจริงๆอ่ะคือก็เขาคิดว่าชาลีอ่ะอาจจะไม่ว่างแล้วเขาก็ดูไอ้สเก็ตงานของผมมาตารางงานว่าผมมาติดงานก็เลยคือเกรงใจอ่ะถ้ารวมๆนะว่าไม่ได้ให้ผมตามไปด้วยนี่แหละแต่ว่าถ้าตอนนี้ถ้าโอเคก็ไปได้ก็มิวไปได้
그리고 가고 싶은 곳 있으면은 제가 뭐 진짜 다 케어 해줄 테니까 오시기만 하시면 제가 다 해주겠습니다.
ให้เตียแปลก็ได้
ถ้ามีที่ที่อยากไปก็บอกเขาเลยเดี๋ยวเขาจะเคลียร์ตารางแล้วก็เดี๋ยวพาไปเที่ยวจริงๆค่ะ
บอกหมดแล้วทะเลที่ปูซาน
ปูซาน
부산?
ทะเลโอเชียนวิวปูซานอ่ะ
아, 진짜 남자친구 생기면 부산 그 해운대 거기 같이 걷고 싶고 그 앞에서 포장마차에서 맛있는 거 먹고 싶고 그런 게 제가 남자친구 생기면 바라는 것들이었는데 같이 했으면 좋겠어요, 진짜.
ก็มีเหมือน bucket list นะคะ ถ้ามีแฟนขึ้นมาก็อยากจะแบบไปเดินที่หาดเฮอุนเดที่ปูซานด้วยกัน แล้วก็ไปกินอาหารร้านอาหารข้างทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเนี่ยตอนนี้กูโดนด่าทุกวันเลยว่าทำไมไม่คุยกันหลังบ้านคุยทุกวันนั่นแหละแล้วก็คุยรู้เรื่องด้วยแต่ว่าบางเรื่องเราก็ไม่ได้อยากมาแบบ
กามินบอกว่าดีใจนะ ถ้าได้แบบไปทำจริงกับพี่แน็ก
ให้ทุกคนได้รู้หมด เออ
ต้องเก็บไว้บ้างสิ
ต้องเก็บไว้บ้าง ซึ่งจริงๆผมก็ไม่ใช่เด็กขนาดคุยไม่รู้เรื่องหลังบ้าน ผมคุยกันหมดรู้เรื่องทุกอย่างทุกอย่างนั่นแหละ ถามหน่อย หลังบ้านก็ให้เตียคุยได้เหมือนกัน หรือว่าคุยเองก็ได้ ผมบอกว่าไม่ผมคุยกันเองก็รู้เรื่องนะครับ จริงๆผมคุยกันแบบสองคนรู้เรื่องทุกเรื่องนะครับผม